เริ่มเดินทางจากดอนเมืองไปที่ chiang mai ระหว่างทางวิวดีเลยนะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะหยิบกล้องฟิล์มมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ประชุมงานกันต่อนิดหน่อย แล้วก็ออกเดินทางไปดูสถานที่ของพรุ่งนี้ ก็นั่งท้ายกระบะกันขึ้นไป ดูสภาพทางดิ แต่ก็คุ้มค่านะที่ได้บรรยากาศแบบนี้ ก่อนกลับที่พักก็แวะบ้านพาตี่ ล้อมวงฟังเพลงที่พาตี่ทองดีเล่น
เกี่ยวกับเรื่องมนุษย์กับสิ่งเหนือธรรมชาติ คือคือพระเจ้านั่นแหละ เออ ไม่เชื่อจะลบหลู่นะสิ่งเหล่านี้นั่นแหละนั่นแหละเปอร์เมดวาเลคอดูเดอเปอร์เมดวาเลคอดูเดอดอปือแวดอปือแวแค่เลแค่เลดอปือแวแค่เลแค่เลลูเคเลซาลูเคเลซาดอชอโมวา
เครื่องดนตรีที่พาตี่ทองดีเล่นอยู่อ่ะ มันคือเตนากู เครื่องดนตรีแห่งชาติพันธุ์ของชาวปกากยอนั่นแหละ
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามนภาแจ่มนวลดวงเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา เอาแสงจันทร์นวลชวนใจข้าคิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคย
เช้าวันทำงานก็ตื่นแต่เช้า ขึ้นไปถ่ายทำสกู๊ปแล้วก็มีสัมภาษณ์ เราอยู่เที่ยวต่อ รีบกลับไปโฮสเทล เรียกแกร็บรีบไปมินิมอลให้ทันวงที่อยากดู
Primary school. So until I was
ฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปถึงสองรักทั้งเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอมีใคร ยอม เป็นสักรายที่ลืมว่าเคยมีรักและเสียใจ มีความรักทุกๆอย่าง จะมีความฝันที่ปลายทาง จะมีเราสองเดินร่วมทาง แต่เธอผู้ทำให้รักไม่มี Someday in the fire caught in the landslide and the chain haste in the no sky.
อย่าคิดนะว่าเราจะกลับไปนอน ไปกินหมูกระทะคนเดียวนี่แหละ เป็นสิ่งที่ plan มาตั้งแต่กรุงเทพ หาร้านที่ปิดดึก แล้วก็กินคนเดียวได้ ฟินมาก ตอบโจทย์ชีวิตสุดๆ เช้านี้ไปตลาด ไม่มีอะไรถูกใจเท่าไหร่ เลยไปกินข้าวซอยที่ plan ไว้ หลังจากกินข้าวซอยเสร็จ ก็แวะร้านขนม ร้านน่ารักเลยนะ มีขนมน่ากินหลากหลายเลยแหละ ซื้อเสร็จก็ออกเดินต่อไป แถวนี้เขาเรียกว่าย่านสันติธรรมนะ เลยหาว่ามีอะไรน่ากินอีกไหม ก็มาเจอร้านหมูกรอบ ป้าทำอร่อยมาก กินเสร็จก็ไปแวะกินกาแฟ ถึงเวลารับโดนัทที่สั่งไว้แล้ว โดนัทเจ้าเนี้ยต้องสั่งล่วงหน้านะ มา chiang mai ทุกครั้งก็ต้องมาแวะซื้อโดนัทเจ้านี้ อร่อยจนต้องซื้อกลับมาฝากแฟนที่กรุงเทพเลย
สวัสดีจ้า ฮัลโหล ไฮ นอน นั่นล่ะ ยังไง
ไม่รู้ทำอะไรก็แวะนวดซะหน่อย ที่นี่นวดโดยคนตาบอดนะ นวดดีเลยแหละ ออกมาค่อนข้างสบายตัวเลย เพราะเราก็ปวดแขนอยู่ นวดเสร็จก็กลับมานอนที่โฮสเทล ขอพักเอาแรงแป๊บหนึ่ง อยากกินทาโกะ ก็เลย search หาว่ามีทาโกะที่ไหนขายบ้าง ถือว่าไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเดินเล่นซะหน่อย เจอน้องด้วย สุดเหงา ร้านปิด อดกิน เหมือนคนอกหัก อุตส่าห์เดินมาตั้งไกล ก็เลยเดินมาตลาดต้นพยอม ตลาดจะวายแล้วแหละ เพราะมันเป็นช่วงเย็น ซื้อของฝากกลับนิดหน่อย เจอน้องอีกแล้ว มา chiang mai ทีไรก็ต้องมากินร้านนี้อยู่ดี เป็นอาหารเหนือราคาไม่แพงอะแหละ นอนสิครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
โปรดทราบประกาศเตรียมตัวขึ้นเครื่องจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ พี จี สองสองสองและสายการบินร่วม ซึ่งจะเดินทางไปยังสุวรรณภูมิจะประกาศขึ้นเครื่องภายในอีก สิบ นาที โดยเริ่มจาก